สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับตอนนี้ผมอยู่ ที่ กลางทุ่งหนองกระบอกครับ นะครับวันนี้ก็มาหาเก็บ ลูกตาลสุก นะครับที่ล้นๆนะครับ นะครับที่ล้นๆนะครับมาหาเก็บลูกตาลสุก เพื่อจะเอาไปใช้ประโยชน์นะครับ นะครับ ครับ ลูกตาลที่เขาล่นลงมาจากต้นนะครับเป็นลูกตาลสุกนะครับ นะครับทางตาลที่ล่นลงมาจาก จากต้นนะครับ มันก็เกิดจากโดนฝนนะครับ นะครับโดนฝนเขาก็จะล่นลงมานะครับ ครับนี่เป็นทางตาล เก่านะครับเขาก็จะ ล่นลงมานะครับเดี๋ยวเราจะต้องมาเก็บ นะครับ บางทีก็เอาไปทำตับจงตับจากนะครับสมัยก่อนนะครับแต่จะมีการเย็บจากนะครับ